นี่คือเวอร์ชั่นแปลเป็นภาษาไทยของสคริปต์ YouTube ที่คุณส่งมาแล้วครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง MKR AUTOS วันนี้เราขอนำเสนอ Suzuki Cappuccino รุ่นปี สองพันยี่สิบหก การพัฒนาที่น่าทึ่งของรถสปอร์ตขนาดเล็กเคกาคลาสสิกที่ผสานความคล่องตัวขนาดกระทัดรัด กับเทคโนโลยีสมัยใหม่ และการออกแบบที่ปราณีต Cappuccino เป็นที่ชื่นชอบมาตลอดด้วยน้ำหนักเบา และความรู้สึกสปอร์ต และตอนนี้รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ได้ยกระดับประสบการณ์การขับขี่อันโด่งดังนี้ไปสู่อีกขั้นด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยฟีเจอร์ล้ำหน้า และสมรรถนะที่เพิ่มขึ้น เพียงแวบแรก Suzuki Cappuccino สองพันยี่สิบหก ก็สะดุดตาด้วยตัวถังเพรียวลมเส้นสายเรียบหรูและหน้าตาที่โดดเด่น แต่ยังคงความสง่างามขนาดกระทัดรัดแบบดั้งเดิม ยังคงเหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองขณะที่ไฟหน้าเลดใหม่ และฝากระโปรงรูปทรงสลักสเลาทำให้รูปลักษณ์ดูทันสมัย และดูดันมากขึ้น ส่วนด้านหลังก็โดดเด่นไม่แพ้กันด้วยไฟท้ายดีไซน์ใหม่ และรายละเอียดแอโรไดนามิกเล็กน้อยที่ช่วยเน้นทั้งสไตล์และการใช้งานสีสันเรียบหรูรวมถึงสีเทาทำให้รถดูมีความหรูหราผสมผสานกับความสปอร์ตทำให้โดดเด่นไม่ว่าจะอยู่ในโชว์รูมหรือบนถนน เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสารจะพบกับการผสมผสานระหว่างความสปอร์ตและเทคโนโลยีสมัยใหม่ Cappuccino สองพันยี่สิบหก มีการจัดวางที่เน้นผู้ขับขี่เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์วัสดุคุณภาพสูง และระบบควบคุมที่ใช้งานง่ายทุกอย่างถูกจัดตำแหน่งเพื่อเพิ่มประสบการณ์การขับขี่ตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณนั่งหลังพวงมาลัยแผงหน้าปัดมาพร้อมกับหน้าจอดิจิทัลระบบอินโฟเทนขั้นสูง และการเชื่อมต่ออุปกรณ์สมัยใหม่ ทำให้ทั้งความสนุก และความสะดวกสบายอยู่ในระดับสูงสุดภายในยังให้ความสมดุลระหว่างความสบาย และการรองรับสำหรับการขับขี่หยอก หางสนุกสนานพร้อมรักษาความคล่องตัวและน้ำหนักเบาที่ทำให้ Cappuccino น่าตื่นเต้นในการขับขี่ ใต้ฝากระโปรง Suzuki Cappuccino สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพแต่ตอบสนองได้ทันใจออกแบบมาเพื่อมอบสมรรถนะที่น่าตื่นเต้นแม้จะมีขนาดเล็กแต่เครื่องยนต์ให้การเร่งความเร็วที่นุ่มนวลและการควบคุมที่ยอดเยี่ยมทำให้สนุกสนานบนถนนคดเคี้ยวหรือในเมืองระบบช่วงล่างและเบรกได้รับการปรับปรุงเพื่อความมั่นคงความแม่นยำและความปลอดภัยในทุกสภาพการขับขี่โครงสร้างน้ำหนักเบาของรถไม่เพียงช่วยประหยัดน้ำมันแต่ยังเพิ่มความคล่องตัวให้ผู้ขับขี่สัมผัสถึงการเชื่อมต่อที่เป็นธรรมชาติกับถนน Cappuccino สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยและความสะดวกสบายสมัยใหม่เพื่อสร้างความมั่นใจทั้งผู้ขับขี่ และผู้โดยสารฟีเจอร์ช่วยขับขี่ระบบไฟส่องสว่างอัตโนมัติและระบบเบรกที่พัฒนาขึ้นช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยมากขึ้นโดยไม่ลดทอนความสปอร์ตขนาดกระทัดรัดพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยทันสมัยทำให้ Cappuccino เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองทริปสุดสัปดาห์หรือการขับขี่สนุก โดยรวม Suzuki Cappuccino สองพันยี่สิบหก คือความสมดุลที่ลงตัวระหว่างมรดก และนวัตกรรมยังคงหลักฐานความสปอร์ต ในขณะเดียวกันตอบโจทย์ความต้องการของผู้ขับขี่ยุคใหม่ ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นห้องโดยสารหรูหรา สมรรถนะตอบสนองทันใจไปจนถึงเทคโนโลยีล้ำสมัย Cappuccino สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาเพื่อมอบความตื่นเต้นความมั่นใจ และสไตล์ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนตัวยง หรือเพิ่งเข้ามาสู่โลกของรถสปอร์ตเคการรุ่นนี้มอบประสบการณ์การขับขี่ที่สนุก และใช้งานได้จริงขนาดกระทัดรัดแต่หรูหรามีประสิทธิภาพแต่เร้าใจ Suzuki Cappuccino สองพันยี่สิบหก คือสัญลักษณ์ นักของความมุ่งมั่นด้านวิศวกรรม และความคลาสสิกของรถสปอร์ตขนาดเล็ก